มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม้จะย่างเข้าฤดูแล้ง แต่พื้นที่นาของอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายมากกว่า สี่พัน ไร่ ยังมีน้ำอุดมสมบูรณ์ ในเวลาเดียวกัน บนเส้นทางผ่านดอยสูงที่อยู่ไม่ไกลนัก กลับถูกไฟเผาผลาญไปไกลสุดสายตา และนี่คือ หมู่บ้านบนดอยสูงที่อยู่ห่างออกไป อะไรทำให้ที่นี่แตกต่างไปจากที่อื่นๆ ราวเดือนสิงหาคม เป็นเวลาที่ชาวไทยภูเขาเผ่าอาคาจะจัดงานโล้ชิงช้า เพื่อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บันดาลความอุดมสมบูรณ์ ให้แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร และเฉลิมฉลองที่พืชผลเจริญงอกงาม ที่บ้านห้วยย่าไซก็เช่นกัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันโดยสายเลือด พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ในเวลาใกล้เคียงกัน คือประมาณสิบปี เล่าชาย้ายมาจากบ้านหินแตก อำเภอแม่ฟ้าหลวง ส่วนอากามาจากบ้านภูชี้ฟ้า อำเภอตับเต่า แต่ปัจจุบันที่นี่เป็นบ้านอันอบอุ่น มั่นคงของพวกเขาทุกคน บ้านเล็กในป่าใหญ่ หากใครเคยไม่มีบ้าน ไม่มีที่ทำกิน ต้องเร่ร่อนรับจ้างและทำงานหนัก ก็จะรู้ว่าการมีบ้านและมีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง มีค่ามากสักแค่ไหนเหมือนอย่างเล่าชา
แล้วก็อยู่ปู้นี่โทอีขนาด วันหลายวันเนี่ยหาหากี่วันหลายวันเนี่ย เมื่อเดี๋ยวนี้ มีข้าว มีกี่ก็ ซื้อกี่ก็เข้าไปหาเงินสักหน่อย ซื้อกี่เนี่ย
จะถามว่าใครเป็นคนที่มีความสุขที่สุดที่หมู่บ้านห้วยย่าไซแห่งนี้ เล่าชาน่าจะอยู่ในลำดับต้นๆ ความสุขของเล่าชามาจากไหน เกิดขึ้นได้อย่างไรกัน เมื่อก่อนนั้น บริเวณนี้เป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม เป็นผลมาจากการแผ้วถางป่า เพื่อเป็นที่ดินทำกินเป็นบริเวณกว้าง ต่อมาทางราชการได้อพยพราษฎรออกไปทิ้งให้บริเวณนี้มีสภาพเป็นเขาหัวโล้น ขณะที่เวลานั้นภาคราชการมีนโยบายแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า โดยให้ราษฎรออกจากพื้นที่ตามหลักการที่ว่า คนคือผู้บุกรุกทำลายป่า แต่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นความขัดแย้งและสร้างความเดือดร้อนให้กับราษฎร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกลับมีพระราชดำริที่ต่างไปจากนั้น ในดงดอยอันห่างไกลที่ในอดีตนั้นเข้าถึงได้ด้วยการเดินเท้าเฉพาะในยามแล้ง ถูกตัดขาดจากภายนอกในฤดูฝน แต่ไม่ไกลเกินกว่าที่พระราชินีจะเสด็จไปถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาถึงที่นี่ หลังจากนั้นได้มีพระราชสาวนีให้จัดหาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมเพื่อให้ชาวบ้านกลับเข้าไปอยู่อาศัยใหม่ โดยจัดที่ทำกิน จัดหาแหล่งน้ำ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเพาะปลูก โดยมีเงื่อนไขว่าทุกคนจะต้องช่วยกันไม่ตัดไม้ทำลายป่า ดูแลรักษา ฟื้นฟูผืนป่าให้กลับคืนมา ด้วยทรงเชื่อมั่นว่าคนอยู่ร่วมกับป่า และดูแลรักษาป่าได้หากได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้า และเยี่ยมราษฎรในพื้นที่โครงการรวม ห้า ครั้งในห้วงระยะเวลา แปด ปี ปัญหาป่าไม้ของประเทศไทยที่ดำเนินอยู่ในเวลานั้น ส่วนหนึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการส่งเสริมการเกษตรเชิงเดี่ยวเพื่ออุตสาหกรรมและเพื่อส่งออก ทำให้ราษฎรบุกรุกแผ้วถางพื้นที่ป่าเขาเป็นพื้นที่เพาะปลูก การได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทำให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรเห็นปัญหาดังกล่าว และทรงเข้าใจดีว่าต้นเหตุที่ทำให้ราษฎรต้องตัดไม้ทำลายป่า ส่วนใหญ่เป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือเป็นเพราะความยากจน ทำให้ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องและความอยู่รอด จึงเป็นที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ เพื่อสนับสนุนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงแก้ไขปัญหาความยากจนให้แก่ราษฎรด้วยการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถนั้น จะทรงจะมีเป้าหมายใหญ่อยู่สองประการด้วยกันคือหนึ่ง จะรักษาแผ่นดินไว้ให้คงอยู่ให้ได้ อันนี้เป็นเป้าหมายใหญ่นะครับ ก็คงจำได้ว่าพระบาทเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าเราจะครองแผ่นดิน นะครับ แล้วแผ่นดินนี่คืออะไร แผ่นดินก็คือน้ำ แผ่นดินก็คือป่า แผ่นดินนั้นก็คือ เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นส่วนประกอบ นะครับของของแผ่นดินที่เราจะได้ทุ่มเทรักษาขึ้นมาเห็นส่งของสองพระองค์นี้ได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ รักษาแผ่นดินไว้พยายามให้มีน้ำอยู่ ให้เราได้ใช้มีน้ำสำหรับปลูกป่า
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า คือพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่จะสร้างป่าตามแนวพระราชดำริ ให้คนอยู่ร่วมกับป่า โดยที่คนไม่ทำลายป่า
ในหลวงเป็นน้ำพระราชินีเป็นป่าเพิ่นว่า เออป่ากับน้ำคู่
พระมหากรุณาธิคุณนั้นแผ่ไพศาล ต้นประดู่แดงต้นนี้ยืนต้นมาเป็นเวลา สามสิบ ปี เป็นอนุสรณ์ให้ระลึกถึงเมื่อคราวที่พระราชินีนำชาวบ้านปลูกป่าที่บ้านถ้ำติ้ว อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร
อันป่าเฮานี่อันต้นไม้ต้นใดอันสมเด็จแม่เพิ่นปลูกนะ
นี่แล้วเนี่ยต้นนี่แหละครับประดู่ต้นประดู่นี่แหละครับปลูกแต่ปี
ต้นนี้บ่ ต้นดูติ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ
อันนี้วันที่เท่าไหร่จะ
เนี่ย
แสวงบุญยใบ
จำได้อยู่
แต่วันที่วันที่ยี่สิบ
จำไม่ได้แล้วว่า นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่เขาเล่าเรื่องนี้ เป็นความประทับใจมาตั้งแต่เมื่อเขาอายุได้
ในรู้จันเนี่ย
ยี่สิบ ปี
ที่กี้แรกมันเป็นป่าเป็นดงเพิ่นกลับมาเฮ็ดอ่าง จังได้สร้างอ่างขึ้นบัดนี้เฮ็ดอ่างแล้ว อ่างเฮ็ดแล้ว ก็พระราชินีเพิ่นก็ เสด็จมา ก็เลยมาเฮ็ดโครงการป่ารักน้ำแห่งแรกในประเทศไทยนะ ผมก็อยู่ทางนอกผมก็ได้ร่วมปลูกอยู่ทั้ง ยูคาไม้ยูคาครับ
ในเวลานั้น ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอส่องดาว ตัดไม้ขาย และหักร้างถางพงเพื่อทำไร่ แต่เพราะผืนดินแห้งแล้ง ไม่มีน้ำทำการเกษตรอย่างเพียงพอ จึงทำให้หลายคนทิ้งผืนดินให้รกร้าง ในครั้งนั้น ทรงปลูกป่าเป็นตัวอย่างแก่ราษฎร บนผืนดินที่เคยเป็นไร่มันสำปะหลังร้างหนึ่งไร่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญเทพยดาอารักษ์ มาสถิตอยู่ณป่าที่ทรงปลูก เพื่อรวมน้ำใจชาวบ้านและสร้างความศักดิ์สิทธิ์แก่โครงการ แล้วทรงชวนราษฎรร่วมกันปลูกป่า ช่วยเหลือราษฎรที่ยากจนไม่มีพื้นที่ทำกิน ให้เข้ามาอยู่อาศัย ให้พวกเขารับจ้างปลูก และดูแลรักษาป่าที่ปลูกขึ้นใหม่ โดยได้พระราชทานเงินเดือน เพื่อชักจูงให้ราษฎรรู้จักคุณค่าของป่าไม้ ทรงพระราชทานชื่อโครงการนี้ว่า โครงการป่ารักน้ำ พระองค์ยังสนับสนุนให้ราษฎรมีรายได้จากงานหัตถกรรม ตามแนวทางของศิลปาชีพ โดยจัดหาครูที่มีความชำนาญมาฝึกอบรม ตามพระราชประสงค์ที่จะให้ราษฎรมีรายได้เสริม มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อยับยั้งการตัดไม้ทำลายป่า โครงการป่ารักน้ำที่บ้านทำติว ได้เป็นต้นแบบความสำเร็จที่ขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆของจังหวัดสกลนครอีกสี่แห่งในเวลาต่อมา และอาจถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นงานอนุรักษ์พื้นป่าของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำหรับโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่บ้านห้วยย่าไซ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คัดเลือกชาวอาคาที่เคยแผ้วถางทำลายป่ามาก่อน และไม่มีพื้นที่ทำกินเป็นของตนเอง ยี่สิบเอ็ด ครอบครัวให้เข้ามาอยู่ที่นี่ พร้อมกับทำหน้าที่ดูแลรักษาป่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ที่เป็นป่าต้นน้ำของลำน้ำแม่ตาช้าง ที่ไหลลงสู่ที่ราบของอำเภอแม่สวยที่อยู่เบื้องล่าง โดยมีเล่าชาและอาการวมอยู่ด้วย วิถีชีวิตของชาวบ้านห้วยย่าไส่ดำเนินไปตามวัฏจักรแห่งฤดูกาล โดยไม่ลืมที่จะดูแลรักษาป่าต้นน้ำไม่ให้ถูกทำลาย ปลูกป่า ฟื้นฟูป่าในส่วนที่ถูกทำลายให้กลับมามีสภาพสมบูรณ์ ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพระราชินีของพวกเขา เมื่อฝนมาเยือน ชาวบ้านเริ่มลงมือเตรียมแปลงนา ทดน้ำเข้านาเพื่อปลูกข้าว นี่คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตครั้งสำคัญของพวกเขา จากที่เคยปลูกข้าวไร่ มาเป็นการทำนาแบบขั้นบันไดที่ไม่ทำลายหน้าดิน จากที่แต่ละปีเคยได้ผลผลิตข้าวไม่มากนัก เมื่อดินเสื่อมโทรมก็ต้องบุกเบิกพื้นที่ใหม่ แต่นาขั้นบันไดที่ให้ผลผลิตมากกว่า ทำให้หมดปัญหาเรื่องปากท้อง ชาวบ้านก็หันมาใส่ใจ ดูแลรักษาป่าได้เต็มกำลังมากขึ้น และหลังจากฝนแรกมาถึง ชาวบ้านจะต้องนำกล้าไม้ที่เพาะไว้ตั้งแต่หลายเดือนก่อนไปปลูกเสริมอีกหลายจุด แต่ละปีชาวบ้านจะต้องเดินป่าไปปลูกในพื้นที่ที่ห่างหมู่บ้านออกไปเรื่อยๆ บอกให้รู้ว่าพื้นที่ป่าของหมู่บ้านขยายออกไป
โครงการได้ดำเนินการ ฟื้นฟูสภาพป่ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับจนถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าการฟื้นฟูสภาพป่าเกือบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือพื้นที่นี้เราได้ฟื้นฟูไปแล้วนะครับ แต่ยังมีลักษณะป่าคือหย่อมเล็กหย่อมน้อยที่จะต้องฟื้นฟูอีกนะครับ ประมาณ สองพัน ไร่ที่ยังคงเหลืออยู่ที่จะต้องเร่งดำเนินการนะครับ ผลสัมฤทธิ์ที่ได้มาก็คือเรื่องแรกนะครับ น้ำนะครับ เป้าหมายของเราก็คือ เราเพื่อให้มีป่าต้นน้ำนะครับ เพื่อที่จะ เอื้ออำนวยน้ำนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำจนถึงท้ายน้ำ
เมื่อป่ากลับคืนมา ป่าก็สามารถทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์ ที่นี่คือแหล่งอาหารของทุกคนในหมู่บ้าน เห็ด หน่อไม้ พืชผักต่างๆ หาได้จากป่าใกล้บ้าน เด็กๆมักจะตามผู้ใหญ่เข้าป่า เรียนรู้วิถีของการอยู่ในป่าตั้งแต่อายุน้อยๆ
อันพีงาเธอเดินอันพีสพีทางนั่นแหละจังอ่ะ ยังดีไหม 还都他个这哦，都会进来找我哩。前来路俺特带带路呢，那也路俺哩，那你进来后有空啊，后有空。
สิ่งเหล่านี้ปลูกฝังความรักป่าไว้ในตัวโดยไม่ต้องใช้คำพูด และป่ายังเป็นแหล่งวัตถุดิบให้ผู้ชายในหมู่บ้านได้ทำงานหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริม งานจักสานที่ชายชาวอาคาเคยทำกันในยามว่างได้รับการพัฒนาสนับสนุนให้เป็นงานที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ คนที่สานตะกร้าได้มากคนหนึ่งของที่นี่นั่นก็คือเล่าชา จำนวนชิ้นงานบ่งบอกถึงความขยันขันแข็ง บ้าน อาหาร และที่ทำกินอาจไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตในปัจจุบัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีแนวพระราชดำริที่จะให้ส่งเสริมอาชีพในลักษณะของงานศิลปาชีพเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมไว้ใช้สอยในครอบครัวในโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าทุกแห่ง สำหรับผู้หญิงชาวอาคา งานปักผ้าคือสิ่งที่เธอคุ้นเคยมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก วันนี้งานปักผ้าอาคาแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษได้นำมาสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ๆ อากาเป็นคนหนึ่งที่มีฝีมือดี
ผ้าป่าอาคานี่ไม่มีใครสอนเจ้า แต่คุณเฒ่าคุณแก่ สอนเจ้า ปีหนึ่งนี่ได้ สามสี่ห้าสี่เนี่ยเจ้าป่าเร็วๆนี่ได้ร้อยร้อยกว่าผืนเจ้า เมื่อก่อนนี่พวกเรานี่ไปเรียนที่เชียงใหม่เจ้า
รายได้จากงานปักผ้าช่วยให้อากาที่เป็นหญิงม่ายส่งเสียลูกๆของเธอให้มีโอกาสเล่าเรียนกันทุกคน และลูกสาวคนโตของเธอที่กำลังเรียนระดับปริญญาตรีอยู่นั้นเธอเล่าว่าพระองค์ท่านทรงให้ครึ่งหนึ่งที่เหลือเป็นส่วนที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง
ช่วย ช่วยที่หลังเจ้า เจ้า
ครูศิลปาชีพที่อยู่ประจำที่หมู่บ้านคอยให้คำแนะนำดูแลคุณภาพงานของชาวบ้าน ก่อนรวบรวมส่งให้กับกองศิลปาชีพสวนจิตรลดา เมื่อย่างเข้านาแล้ง ก่อนที่ไฟป่าจะเผาทำลาย ป่าที่ปลูกและดูแลกันมานานนับสิบปี ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกไปช่วยกันทำแนวกันไฟ
โดยเยอะๆก็คือ มีนาเมษายนครับ คือสองสองเดือนนี้ก็แรงมากเลย เดือนหนึ่งก็คือมันไป ประมาณสิบห้าวันยี่สิบวันนี่ก็ไปได้ครับ ก็ติดติดกันนะครับ ท่านี้บ้านเขาตอนนี้ท่านี้ดับเสร็จแล้วก็ทางนู้นอย่างเงี้ย บางบางครั้งก็สองสองสองฝ่ายแล้วเขาก็ทางนี้ด้วยทางนู้นด้วยครับก็ไม่ไหวเขาคงก็แบ่งกันไปเลยครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ไปด้วยทหารไปด้วยเงี้ย เจ้าหน้าที่อยู่นี่ก็ทุกคนก็ไปเหมือนกันนะครับ ไปช่วยดับไฟบางครั้งก็ ไปแต่เช้า นู่นน่ะสองทุ่มสามทุ่มก็ยังยังกลับมาอย่างเงี้ยบางครั้งก็เที่ยงคืนเงี้ย ต้องกลับมาที่บ้าน
โดยรอบของโครงการนะครับ มีราษฎร อาศัยอยู่นะครับได้การได้ในช่วง ที่จะต้องเตรียมพื้นที่ในการทำการเกษตร โดยส่วนใหญ่จะมีการเผานะครับเพื่อเก็บ วัชพืชนะฮะเก็บริบวัชพืชนะครับ แต่ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีการควบคุม ทำให้เกิดการลุกลามเข้ามานะครับในพื้นที่ ประการที่สองมีสาเหตุมาจากพรานนะครับที่ล่าสัตว์ นะครับเพราะเนื่องจากโครงการบ้านเล็กเรา มีสัตว์ เป็นจำนวนมากนะครับ
รู้สึกเสียใจอะค่ะ ที่ปลูกไปปลูกไปก็โดนไหม้หมดเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้คนที่มาล่าสัตว์จุดไฟทิ้งไว้จะได้ไม่ไหม้ป่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าบอกเขาว่าเออ มันก็เหนื่อยนะคะ เวลาปลูกป่ามันก็เหนื่อยกว่ามันจะโตขึ้นมาได้เองเงี้ยค่ะ ขออย่าอย่าทำลายป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังมีผืนป่าอีกหลายแห่งจากหลายภูมิภาคที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานแนวพระราชดำริเพื่อให้ราษฎรเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ผืนป่าของตนเอง เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดอย่างหนึ่งของชาวบ้านนาดอกไม้ ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม คือการได้รับพระราชทานธงพิทักษ์ป่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชาวบ้านนาดอกไม้หลายคนผ่านการฝึกอบรมตามโครงการราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าที่เป็นพระราชประสงค์ที่จะให้ฟื้นฟูป่าให้อุดมสมบูรณ์และให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อีกโครงการหนึ่ง ธงพิทักษ์ป่าที่มีอักษรพระนามาภิไธยสกบนผืนธงเป็นเสมือนกำลังใจเสริมสร้างให้ชาวบ้านนาดอกไม้หวงแหนและพยายามดูแลรักษาป่าดงกระแสนผืนป่าของชุมชนที่มีพื้นที่เพียง สองพัน ไร่ กำหนดกฎกติกาในการใช้ประโยชน์ร่วมกันเพื่อให้ทุกคนในชุมชนสามารถพึ่งพาทรัพยากรจากป่าได้อย่างยั่งยืน และยังรวมถึงผืนป่าสักธรรมชาติ สามแสน ไร่ที่มีลักษณะพิเศษผืนนี้ โดยปกติแล้วไม้สักจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียง เจ็ดร้อย เมตร แต่ป่าสักผืนนี้อยู่บนพื้นที่สูงกว่า หนึ่งพัน เมตร นับเป็นระบบนิเวศที่หาได้ยากของประเทศไทย และเป็นแหล่งวิจัยพันธุกรรมไม้สักขนาดใหญ่ในธรรมชาติ
ทรงรับโครงการไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็มีพระราชดำริอยู่สองอย่างนะครับคือหนึ่ง ป้องกันรักษาผืนป่าสักเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งศึกษาวิจัยนะครับสองก็คือ พัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรที่อยู่กับครอบรอบๆป่าสักให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็พระองค์ท่านได้พระราชทานชื่อป่าสักป่าสักนวมินทรราชินี
ป่าสักกว่า สามแสน ไร่ในอำเภอปางมะผ้าผืนนี้มีราษฎรที่อาศัยอยู่รอบๆคอยดูแลรักษาและไม่ให้ใครมาบุกรุกผืนป่าอย่างเข้มแข็ง พระราชดำริที่จะให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูลและพึ่งพาซึ่งกันและกันในหลายพื้นที่ทั่วประเทศยังขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับมิติทางสังคมและเศรษฐกิจที่ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจจากหลายหน่วยงานจนกว่าชาวบ้านจะเข้มแข็งยืนหยัดดูแลรักษาป่าอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต่างจากการทำงานของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่บ้านห้วยย่าไซ อะไรทำให้ชาวบ้านห้วยย่าไซบ้านเล็กในป่าใหญ่ของพระราชินี ดูแตกต่างไปจากที่อื่นๆในช่วงเวลาเดียวกันได้ ความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งๆที่พื้นที่ดอยสูงที่อยู่ห่างออกไป ไฟจากการเผาไร่เผาผลาญเทือกเขาดงดอยสุดสายตา แต่ในเวลาเดียวกันชาวนาในที่ราบลุ่มของอำเภอแม่สวยปลายน้ำของลำน้ำแม่ตาช้างยังสามารถทำนาปรังได้เต็มที่ นาปรังของ ยี่สิบสอง หมู่บ้านในอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย กินอาณาบริเวณ สี่พันห้าร้อย ไร่ และเทือกเขาดอยดำเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตานี้ คือคำตอบของคำถามที่ว่า เพราะอะไรจึงต้องรักษาป่าต้นน้ำบริเวณบ้านห้วยย่าไซเอาไว้
กว่าที่จะมาถึงวันนี้ที่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เนี่ย ก็คงจะเป็น เพราะว่า พระราชดำริของ องค์สมเด็จพระนางเจ้านะครับที่มา มีพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ แล้ว น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ จนป่านนี้ ก็ได้ทำนา ปีหนึ่งตั้งสองครั้งนะครับโดยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง ผิดกันกับ แต่ก่อนนี่ ราวฟ้ากับดินเลย
ศาลาทรงงานสร้างขึ้นเพื่อเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แม้ว่าศาลาแห่งนี้จะไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ด้วยมีเหตุที่ต้องระงับการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นไปเสียก่อน แต่ชาวบ้านยังคงรักษาสภาพแวดล้อมให้สวยงามราวกับว่าพระราชินีของพวกเขาประทับอยู่ณที่นี้เสมอ การเสด็จพระราชดำเนินมาถึงบ้านห้วยย่าไซของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนำความเปลี่ยนแปลงอันเป็นคุณูปการมาให้มากมาย ทั้งป่าและคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ คนต้นน้ำรักษาป่าต้นน้ำให้คนปลายน้ำได้แม้ในยามหน้าแล้ง
อันนี้ดีกว่าสองสามเท่าไม่รู้กี่เท่าฮะ <laughs> ก็ พระอุทานก็ ไอสร้างให้ชีวิตใหม่ที่ชาวบ้านครับ แล้วก็พวกเราก็มาอยู่ที่นี่ ลูกหลานสบายเรียนได้อย่างเงี้ยครับ เรียนได้ก็มีรายได้ด้วยเมื่อก่อนนี่คือพระพุทธก็เสด็จทุกปีนะครับเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่ก็คือ ลูกก็ จะไม่รู้ว่าจะเรียนได้หรือเปล่าเนี่ย รู้สึกดีใจครับผมก็ดีใจขอบคุณที่พระโอทานครับ พระโอทานให้มาอยู่ตรงพวกเรามาอยู่ตรงนี้ก็ ขอบคุณมากๆอายุมายืน อายุยืนให้อายุยืนนานครับ
จากป่ารักน้ำเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมา จากการนำราษฎรปลูกป่าด้วยพระองค์เอง จนถึงการปลูกจิตสำนึกให้ราษฎรอยู่กับป่าโดยไม่ทำลายป่า ควบคู่ไปกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ณ วันนี้ โครงการด้านสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์ป่าตามพระราชดำริ ได้ขยายผลไปในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ตามพระปณิธานที่จะบำรุงรักษาแผ่นดินเกิดให้คงความอุดมสมบูรณ์ไว้สืบไป